สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวจะพาท่านผู้ชมนะคะมา ชำ ใบกะเพราอีกแล้วค่ะเพราะว่า ช่วงนี้นะคะกะเพราเนี่ย หากินยากนะเพราะว่ามันแล้งค่ะก็เลยเอามาชำไว้เยอะๆนะคะ แล้วบ้านเราเนี่ยตะกร้าขนมจีนเยอะมากเลยวันนี้ดาวก็จะพาท่านผู้ชมนะคะมาชำใบกะเพราในตะกร้าขนมจีนนะคะเพราะว่าดาวทดลองแล้วใช้ได้ผลดีเดี๋ยวมาบอกเคล็ดลับกันค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้นะก็มีตะกร้าขนมจีน อันนี้เป็นกระถางนะถ้าท่านผู้ชมอาจจะมีเป็นกระถางไม่รั่วหรือว่าเป็นอะไรก็ได้ที่มันไม่รั่วรูปร่างทรงแบบกระถางแบบนี้ก็ใช้ได้นะคะ ถุงค่ะ แล้วก็จะเอาถุงเนี่ย ใส่ไปในกระถางแบบนี้ เพื่อที่ว่าเราใส่น้ำ จะได้ ไม่ซึมนะ นี่แบบนี้ค่ะถุงต้องไม่รั่วด้วยนะคะแล้วซ้อนสองกระถางเพื่อความสวยงามค่ะ ซ้อนแบบนี้ เดี๋ยวเอาน้ำมาใส่รอไว้ก่อนเลยค่ะอันนี้เราก็เตรียมน้ำใส่รอเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็จะได้เป็นแบบนี้ นี่อันนี้ก็เป็นตะกร้าขนมจีน ลองวาง คือให้น้ำอยู่แค่ปริมๆตะกร้าขนมจีนเราก็พอ โอเคแบบนี้พอค่ะ ต่อไปไปเตรียมนี่มานะคะก็คือใบกะเพราค่ะ เราก็จะตัดกะเพราเนี่ยไม่ใช่ใบกะเพรานะยอดกะเพราเนี่ยท่านผู้ชมก็เอามาเฉพาะส่วนยอดนะคะถ้ามีดอกตัดดอกออกนะเพราะว่าถ้ามีดอกเขาจะแก่เร็วเอาส่วนที่ไม่มีดอกมาแบบนี้ ตัด ให้ใกล้ๆข้อนะคะเพราะว่ารากเขาจะออกใกล้ข้อแบบนี้อันนี้เป็นเทคนิคการเตรียมยอดกะเพรานะตัดใกล้ๆข้อแบบนี้ แล้วก็เอาใบล่างออก เพราะว่าส่วนยอดเนี่ยจะชำ ง่ายและโอกาสที่จะมีรากเยอะมากนะคะถ้าชำบ่อยๆแล้วจะเริ่มรู้ค่ะว่าส่วนไหนดีส่วนไหน เอามาชำแล้วรากไม่ออกนะคะ ทำบ่อยๆจะเก่งค่ะ นี่เหมือนการชำสะระแหน่เหมือนกัน แบบนี้เรียบร้อยนะคะเราก็จะเอามา นี่ทิ่มลงไปเลย ทิ่มเอากะเพรานะคะของเราทิ่มลงไป เหมือนสะระแหน่เลยค่ะ แต่ก็เป็นได้นะเอารูใหญ่ๆหน่อยถ้าเป็นแบบนี้จะดีนะนี่อันนี้รูเขาเสมอกันอันนี้จะรูแบบบางอันเล็กบางอันใหญ่นะ อ้าว เด็ดมาน้อยไปนิดนะคะ4-5 ดอก4-5 ยอดเอง1 2 3 4 5 ยอดจริงๆอ้าวก็ตรงนี้นะคะให้ลึกความลึกนะคะก็อยู่ที่ประมาณตามนี้เลย เนี่ยค่ะ ประมาณเซนกว่าๆนะถึงจะ ลึกลงมามากก็ไม่เป็นไรนะคะ ตามข้อของเขาค่ะ แค่นี้เอง แล้วเราก็วางแบบนี้ ช่วงแรกของการวางแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมเอากระถางอะไรก็ได้คลุมไว้ เพื่อป้องกันความร้อนให้เขา เพราะช่วงนี้ร้อนมากๆเลย ปิดไว้แบบนี้นะคะ ประมาณสัก 2-3 วัน เดี๋ยวเขาก็จะต้นตั้งตรงเองค่ะ เดี๋ยวก็จะปิดไว้ก่อน แบบนี้ แล้วก็วาง นี่เดี๋ยวจะให้ดูที่เราชำไว้นะ อันนี้ชำไว้เป็นน่าจะอาทิตย์หนึ่งค่ะ งามแบบนี้ นี่เห็นรากไหมคะ ออกมาแล้วค่ะนี่ อันนี้เพิ่งจะชำนะ แต่ว่ารากออกเยอะมากเลยเห็นไหมคะ นี่แล้วก็เอาไว้แบบนี้ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะให้เขาปลูกในนี้เลย ก็เติมปุ๋ย ปลูกแบบไฮโดรโปนิกนะคะ ก็คือเติมปุ๋ย เติมอาหารให้เขานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาลงไปปลูกลงดิน ก็ดึงออกมาแล้วก็เอาไปปลูกลงดิน อนุบาลลงดินนะคะ ก็แค่นี้เองค่ะ การชำกะเพราง่ายมากๆ อันนี้เป็นการชำกะเพราในตะกร้าขนมจีนแบบนี้เราก็ทำได้นะคะ หรือว่าจะปลูกลงในนี้เลยก็ได้เหมือนกันนะคะนี่ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ ง่ายมากๆการชำกะเพราค่ะ และอันนี้ก็จะอวดหน่อยก็เป็นที่ปลูกที่ชำไว้ทั้งหลายนะคะ นี่นะคะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ